เมื่อพี่ONAMOให้แก๊งประกัดแกล้งลูกแคนบูชาร์ก 4-1 แต่บูชาร์กไม่พอใจ มาขอ 2-4 จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
อะไรวะ
กระจอก
สวยสวยสวยไหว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 มันคนเดียวมันคนเดียว
กระจอกบอกเก่ง
ไอพีมันอยากเจอ 2-1 อ่ะ
อันนี้อุตส่าห์ให้
สวย
แม่
skill ไฮไลท์เลยวะ skill ไฮไลท์
เขาลูกแคนผมงี้ได้ไงครับอะไรเขาอยู่แคนคุณที่ไหนไม่มีแคน
ไม่มีแค่
อะไร อะไรอ่ะ เขาไม่มีแคนนะ ไม่มีแคนครับคุณช้างอะไรอ่ะ คุณจะอยู่กับลูกแคนเก่าคุณไหมล่ะ 2-4เอาไหมล่ะเอาไหม
ไม่ได้กลัว
มาดิมาดิ
มาดิ
มาดิ
มาดิไอ้บูชาบลู
ไม่ได้กลัวหรอก
ทูธอยู่ไหนวะมาดิ
บลูเบอร์รี่อ่ะบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
นี่อ่ะ
บลูทูธบูชาบลูเบอร์รี่มา
เฮ้ยมันกดออกก็ยังวะ เฮ้ยมันกดออกแล้วเฮ้ยมันกดออกแล้วเฮ้ย
อูปอด้า
มาดิบลูเบอร์รี่กระจอกบอกเก่ง
อะไรอ่ะ แน่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
บลูทูธมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยบลูทูธนี่หว่า
เฮ้ยน้องๆมึงเลิกปากดีดิ
ทำอะไร
มีอะไรคุณมีอะไร
ไม่ก็เห็นคุณลุมลูกแคนเก่าผมไงน้องชายสุดที่รักของผมอ่ะ
โลเปิดเสียง เฮ้ยบลูทูธนี่หว่า
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
อ่ะ เขาปากดีเอง
ฮะ โอ้โหไอเด็กสี่ตัวนั้นมันไม่ปากดีเลยเหรอครับกูถามคนดูดิน่ะ
อ้าวไม่
ปากโคตรดีอ่ะ
มันโดเนทมามันอยาก 2-1กูก็จัดให้มันเลย 2-1ไหมล่ะ
อ่ะแล้วมึงกด4-1ได้ยังไงอ่ะ
ก็เขา 2-1ไงนี่สองคนมาคนละที่ไง 2-1 2-1ไงก็เลยเป็น
อ๋อ
2-1ไงคือไม่พอใจก็มา 2-4เลย
ถ้าไอ้สี่ตัวบาทนั้นแพ้ผมอ่ะ
กูให้มันเต้นแล้วท่าขาวเลยเขาบอกขอโทษแล้วพี่ช้าขอโทษพี่พีทขอโทษครับช้าอย่างนี้เลย
ได้
มาดิ
สู้เขาเว้ยยิงหัวนะเว้ยยิงหัวนะห้ามอัดตัว
ไอเตอร์
ห้ามเสียชื่อนะพี่เชียร์ครอบครัวเด็กๆONAMOกด1ครับเชียร์แคนครอบครัวบูชากด2นี่ไงมึงโดนแน่แหละช้า
อะไร แดงอุ้ยไงแดงเถือกเลย
แดง นี่ไงนี่ไงนี่ไงเด็กONAMOคมไหมล่ะนี่ไงเฮ้ย
ไม่ตายเฉยหรอก
แดง
บ้าดิไอ้ธันวาสวย
นี่ไง
เหลือลูกแคนคนเดียวเหลือลูกแคนคนเดียว
ไม่ได้ตึง
แดง แดง
มาดินี่ไง
แดงโอ้เกือบตายวงเฮ้ย
เฮ้ยเอาหน่อยน้องเอาหน่อยน้อง ไหว
หลังจะตายวง
อุ้ย
ปิดไอ้บอลน้องปิดไอ้บอลน้องตามสูตรน้องตามสูตร
แดง
ตามสุดอะไรเดี๋ยวก็รู้กูแคนกูก็ล่วงแล้วเนี่ยตามสุด
กันเลย
เออ
อะไรตามสุดอะไร
แดง
หัวแตกนะเก็บ 2
โอ้ยเจ็ดธันวาแม่งเก็บ2เลยอ่ะ
ไอ้ โอ้
ทันมาแอคหน่อยแอคหน่อย
ไอ้บูชาที่เธออวยตอนนี้โดนแก๊งประกาศตบไปนะครับ
เฮ้
เป็น
เน่ เอ้ยอย่างนี้ต้องกิ้งหาก๊อตหรือเปล่าวะ
บอก พูดปูอีพี
ก๊อตช่วยหน่อยก๊อตแก๊งปลากัดกัดกูแล้ว
ดูดิกินปลากัดไม่ได้เพราะปลากัดกินบลูเบอร์รี่ตายเฮ้ย
อ้าวไอ้วอลแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ล่วง
ทำไมมันคมยังวะ
แดง
นี่ไงโดนไอ้ทันอีกแล้ว
ชนะสองรอบ
ไอ้มันชุบมันชุบเฮ้ยมันชุบเฮ้ย
ตายแล้ว
ไม่ชุบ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 
อะไรครับไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบกูก็ตายแล้ว
อ๋อโอเค โดนแล้วไอ้ทันเก็บ2อีกแล้วเนี่ยไอ้ทันเก็บ2อีกแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ ธันวามันโหดจังวะ
เหมือนไอ้ทันเล่น2-1เลยเว้ย
แด
นี่ไง
ง
ไอ้ทันเก็บ2
บูชาจะร้องแล้ว
ไอ้ทันเก็บ 2
เฮียมาให้เขาตบปะเนี่ยไอพีทมึงเอาหน่อยดิ
ตอนนี้โดนแก๊งประกาศต่อจนจะร้องไห้แล้วนะครับ
บูชาที่ว่าคมเนี่ยโดนทันมาตบไป2รอบแล้วนะครับเนี่ย
โอ้อัดตัวยับ
แดง
มาดิ
เลยอัดตัวยับเลย
รอบที่ 3 นี่ไงรอบที่3นี่ยังไงรอบที่3ธันวาเอาไป3รอบ
แดง
ธันวาเก็บบูชาแล้วพิษไป3รอบ โอ้ยโดน โอ้ยโดนอีกนะเนี่ยโดนอีกนะเนี่ย
หูแน่เลยน้องพี่ไหนน้อง
โอ้โห
เหมือนกูเล่นทีหนึ่งอ่ะ
แดงนะ
คุณว่าลูกแคนคุณไม่ดีเหรอ
ป่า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 
เฮ้ยคนดูครับก็ตามเกมแหละครับ น่าจะไม่ไหวแล้วครับเนี่ยน่าจะจบสกอร์ 4-0 ธันวาเก็บแล้วเนี่ย
โอ้โห ถ้าไอ้ธันวาตายน่าจะชิว
โอ้
เฮ้ยมันมาได้ไง
โอ้สู้ชีวิตจัดเลยนะครับลูกแคนเก่าบูชาร์กเนี่ย เหมือนจะมีผิดใจอะไรกับลูกแคนหรือเปล่าไล่ลูกแคนออกหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ ทำไมเขาไม่มีแคนเลยครับ
ชนแคนไหมชนแคนไหม
ก็มาดิครับ
ชนไหมเอา4-4มาเลยไหม
4-4 มาได้
แดง
4-4เนี่ยแก๊งประกาศผมเนี่ยมาดิ
ได้
แดง
มาดิ เรียบร้อยแดงเถือกเลย
ไอ้เฮ้ย 7-0ไม่ได้เกมนี้เนี่ยชิบหายแล้ว
ไอ้บูชักตัว โคตรกากจังวะ
เฮ้ยเงียบเด้
เฮ้ยคุณแหละตายไม่มีสิทธิ์พูด
เออกูก็เล่นในเซิร์ฟเหมือนกันมึงก็มาดิธันวา
นี่ไง
เนี่ยอะไรอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
อะไรเนี่ยเนี่ย
เม็ดเดียว
เนี่ย
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว เอาเงียบเลย
โอ๊ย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 
เงียบไหมอ่ะ
ว่าเด็กแม่งแปลกๆเพราะว่าทำไมมันยิงโหดกันจังวะ
ไก่ตื่นได้แล้วนะไก่
โดนฝรั่งไง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวแตกตัวแตกชุบชุบชุบ
ไม่ได้นอกวงแล้ว
ไม่ชุบไม่ชุบหัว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 มันไม่ไหวหรอกไอเนี่ยโดนลูกแคนเราตบแล้ว
เอาดิ สวย
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยังไม่ตาย
แล้วมันยิงเวอร์จังวะน้อง เฮ้ย
ไป
หันหลังอยู่อ่ะ
ใช่เหรอวะ
เฮ้ย
ออโต้
เดี๋ยวคนนั้นกูว่าน่าจะไหวชิวอยู่เกมเนี่ย
ออโต้ ออโต้จะทำอะไรได้เหรอ
มันเก็บสี่ดิ
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยตัวไม่ติดเลย
แม่งเก็บสี่ หุยบูชาร์กยังไง
มามีคนเปิด panel แล้วครับมีคนเปิด panel แล้ว เปิด panel แล้ว
ไป
ล่วง
เต้ยทำไมว่าเปิด panel แล้ว
ก็
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมแดงไม่ตายอ่ะ
กดกล่องไหม
แดงไม่ตายเปิด
เฮีย
เฮ้ย
panel แล้ว แดงไม่ตาย
อะไรวะทันแล้วโดนแล้วเหรอทัน
เต้ยทำไมว่าเปิด panel แล้ว
เฮ้ย
ยิงมูช้างไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้
เฮ้ย
เนี่ยกูลองเปิดด้วย
เอาดีๆ
ถ้าเดี๋ยวไม่เห็นเท่าไหร่
เอาดีๆ
ผมกูไม่มี
เฮ้ย
มาดิ มาดิ
อะไรอ่ะ
มาดิ
ถ้าเดี๋ยวไม่ถึงเท่าไหร่วะ
ฟุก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 
ไหนเตอ เออฟุกฟุก เตอ
ฟุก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 ไม่ต้องมาแลกครับลิ้นน่ะมิ้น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 
มาเร็วปลอมมาเร็วปลอม
ดิงบาฟูน โอ้
ปากดี
โห
เอาดีนะเว้ยเอาดีๆนะเว้ยเอาดีๆนะเว้ย เอาดีๆหน่อยไอพิษแม่งตึงยังวะ
เฮ้ยใครแม่งขึ้นไปข้างบนวะ
ชื่อนี้ไม่มีเสีย
ไอ้ทันลงมาน้องทันลงมาน้องอย่าขึ้นบน เอาตัวระวังน้องสวยสวยสวยเออดาวหัวปะ
หัว
ไม่อัดตัว
เอาชุบหน่อยไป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 ดิไปชุบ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 
เฮ้ยนอนชุบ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 
ไปชุบไปชุบอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงไปชุบไปชุบคานเข้าไปคานเข้าไปคานเข้าไป
ตัวอย่ายิงตัว
เออชุบอยู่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 อย่าตายอย่าตายอย่าตาย เล่นเลยเล่นเลยทีนี้เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
แดง
เออแดงปะแดงปะ
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
ผสมเก้า
ผสมเอ้ยผสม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 เออ
โอ้โห เฮ้ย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 คุณดูมึงดูดิมึงดูดิมันอัดตัวกูเนี่ย
ผสม
ผสม
มันอัดตัวกู
ผสมผสม
น้องบอกว่าผสมมันผสมเมื่อกี้
คุณไม่ได้เล่นคุณก็ อย่าพูดเยอะ
กูตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
สวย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 ตัวเดียว
อัดตัวว่ะ
มันผสมมันผสม
อุ้ยแดงแดง
บอกหายแล้วบอกหายแล้วบอกหายแล้วอย่ามึงอย่าเลื้อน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 
ยืนจ่อยืนจ่อโอ้ยละ
เฮ้ยอย่าเลื้อนอย่าเลื้อนอย่าเลื้อนน้องอย่าเลื้อนน้องอย่าเลื้อนน้อง
แดง แดง
โอ้
โอ้แค่นั้น
สวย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 
คนดูครับ คนดูคนดูถ้าไอ้ทันวาเล่นแบบเนี้ยผมให้อันนี้ผมผิดไหม
ขอซ้ำ
ฮะ คือ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันยิงหัวเป็นไหมวะ
เนี่ย เราให้
เอา
ฮะ
แดง
อุ้ยเชี่ยเม็ดเดียวไอ้ทันล้มแล้ว ไอ้ช้างมันคมยังวะ สู้เขาเว้ยสู้เขาทำหน้าทำตาเกินอ่ะ
อะฮะ เอาช่วยด้วยเฉย
เอ้ยชุบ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 หรือเปล่า
ไม่ชูไม่ชู
หัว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 
ถ้ามันออกมาปุ๊บมันตายนะ
ล้างล้างล้าง
ทุกที่ทุกทาง
โอ้โหลูกแคนมันคมจังวะ
ทำยังไงอ่ะมันมาทุกทิศเลยอ่ะ
เฮ้ยลูกแคนตัวเองแบก
โอ้เขาทำศพพวกคุณอ่ะ
หน้าทำตาหน้าขาว เอง
เฮ้ยดาวหัวแตกหัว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 
ไม่ได้ตึง
นี่ไงไอ้หลังนี่ไงคุณหยามไอ้หลังเหรอเอ้ยคุณหยามไอ้หลังเหรอเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวทันเหลือตัวเดียว ตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
แดง
สวยแดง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 
แดง แดง
สวยแดงแดงหมวกกับหายหมวกหายหมวกหายหมวกหาย โอ้ใจเย็นนะอย่าเลื้อนนะอย่าเลื้อนนะ เดี๋ยวเราไม่มีข้ออ้างอย่าเลื้อนนะ
เอ้ยแบตจะหมดเลยแบตจะหมด
ขึ้นแจ้งเตือนแบน
มึงโดนแล้วไอ้น้อง
ไม่ข้ออ้างให้ทันแบน
เฮียมันโหดจังวะ
แดง แดง
แก๊งประกาศเนี่ย
แดง
เรียบร้อยแดง
ทันมา เมื่อกี้เอาไปตีนึงอันนี้เอาไปสองตีน
เฮ้ยอะไรอ่ะ สวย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 ผู้ชูสู้เว้ยเหลือไอ้ชัก
เฮ้ยไอ้วอเป็นไรอ่ะ
ใครแม่งปิดไอวอวะ
ใครมันปิดไอ้วอวะ แดง
ไอ้ช้างมัน
เฮีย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 
ในห้องอะไรเห็นยิงคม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 หนาแดงผสมบ้าผสมบ้าตัวบ้าตัวบ้าตัวไปจุ๊บ
หัวแตกดูดิ ใช่หัวเลยหัวเลยหัวเลย
หัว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 ก็ซ้ำหัวซ้ำเลยหัวซ้ำเลย
ทำเลยทำเลยน้อง
หัวแตกหัวแตกหัวแตก ยิงหัวนะยิงหัวนะยิงหัวนะ
ครับ
อย่าร้องนะ
ยิงหัวนะยิงหัวนะ
ออกอยู่เกมออกอยู่
ได้คาใจเฮ้ยโดนได้ไงเฮ้ยตัวเบา เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮีย
อ๋อติด
ไม่โดนได้ไงวะ
อะไรวะ
2-1ไหวอยู่พิษ
โอ้ยยังมันคมยังไงเนี่ย
บอกโอ้ย
แดง
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ไอวออะ
แดง
โอ้ย
เฮ้ย
เอาได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงได้ 4-1 หรือเปล่าเนี่ย
อะไรวะ เหลือช้างอยู่ในโกดังลงรถ
เดี๋ยวเจอหัวดี
สวยหมวกหายเลยโดนเตอร์เข้าไปกับไอ้ลังนี่ไง
ทำไมเด็กพวกมันยิงหัวคมยังวะ
นี่ไงเหลือลูกแกคนคนเดียวไม่ได้มีเก็บสี่สักรอบไหมวะอยากโดนไปเก็บสี่วะ อยากโดนลูกแคนบูชาเก็บสี่วะ
มานี่มานี่ทางนี้ทางนี้
โอ้ไอ้วอ
แดง
แดง
ไหว
แดง
นี่ไง
นี่ไง
ไอ้ธันวา
เก่งเนาะเก่งเนาะ
จบเกมนี้เดี๋ยวขอคุยนอก
หัวบ้าหัวบ้า
เก่งเนาะหัว
เกมหน่อยนะ ยิงแบบนี้
หัว
ผสม
หัวผสมครับเมื่อกี้ผสมครับ มันแดงเยอะกว่าเหลืองไงมันคือผสม
ไอ้น้องเดี๋ยวจบเกมนี้ธันวาเดี๋ยวมาคุยกับพี่นอกเกมหน่อยนะ
คืออะไร ไม่รู้
ไอ้ช้างยืนรอเป็นรถเมล์เลยคนดู นี่ไงโดน <laughs> แพ้ทันอีกแล้วแพ้ทันอีกแล้ว แพ้ทันอีกแล้วลูกแขกคุณแปลงร่างแล้วเหรอ ไม่ได้เก็บ
เฮียเอ้ย
ถ้ามันเก็บสี่กูให้มันชนะเลยนะเนี่ยไอ้เนี่ย
แดง แดง
มันจะเกินไปละไอ้เนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยยิงโดนได้ไงวะ อุ้ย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 
โอ้ย
นี่ไงหัวแตกไอ้ไก่
ไอ้ไก่กากจังวะไก่ไก่ไอ้กากกากโคตรกากอะไรเนี่ย
พอยิงได้ปุ๊บเสียงแม่งเจียวจ้าวชิบหายเลยว่ะเสียงอะไรวะเสียงนกเสียงกาเหรอ
นี่ไง
3 3 3 ตัว
โอเคไหม
3 3
มึงห้ามเล่นลิ้นนะ
หน้าขาวครับโอเคท่านผู้ชมพี่ช้างแพ้พวกเราไปเกมแรกนะครับเขาต้องหน้าขาวอีกหน่อยนึงครับอีกหน่อยนึง มันยังมาขาวไม่พอ
ทำไมพี่ไม่เอาแป้งเย็นอะครับ
โอเค โอเคโอเค